สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมในเพจ Real Location นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามา ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเราเดินทางนะคะมาถึง location หนึ่งหนูอย่างอย่างที่หนูบอกทุกคนว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย หนูทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทุกคนคะ แต่สิ่งแรกหนูจะบอกว่า location เนี้ยที่หนูเดินทางมาเนี่ย มันอยู่กลางทุ่งกลางท่า คือมันมันมันไม่ติดบ้านคนเลยนะคะ ถ้าทุกคนเห็นบนถนนนะคะ ถนนเส้นนู้นนะคะ จะเป็นถนนหลัก นี่นะคะ หนูจะให้ดูถนน นี่คือถนนทางเข้า เป็นถนนหลัก ซึ่งจุดที่หนูยืนอยู่เนี่ย มันไม่ไกล มันไม่ติดบ้านคนเลย ให้ดูบรรยากาศ วันนี้นะคะ อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ ที่เพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ด้วยจ้า ทุกคนคะ หนูให้ดูบรรยากาศ ไม่ติดบ้านคนเลย ตั้งอยู่กลาง กลาง กลางทุ่งจริงๆ นี่ทุกคนดู ทุกคือหนูจะพูดคำว่ามันเปลี่ยวมาก แต่ ทุกคนดู นี่คือ area นะคะ รอบๆคือเป็น location ที่ น่าถ่ายมาก นี่คือทุ่งนา น้ำทุกคน แต่สิ่งที่น่าเสียดายหนูจะให้ทุกคนดูอะไร หนูหนูโคตรเสียดาย location นี้มากเลยทุกคนคะเชื่อไหม ที่จริงอ่ะหนู ที่จริงหนูจะไม่ไลฟ์คือ location มันไม่ได้หนูก็ไม่ไลฟ์ แต่ความที่ว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ย location เนี่ยประวัติมันน่ากลัวนะเว้ย สถานที่เนี่ยถ้าเป็นกลางคืนทุกเชื่อทุกคนเชื่อไหมคะ ถ้าเป็นกลางคืนนี่มืดตื้อเลยนะเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นกลางคืนคือมืดตึ๊บเลยนะคะ ทุกคนดูบ้าน แต่บ้านมันไม่เหลือแล้วค่ะทุกคนเรามาไม่ทัน นี่คือ location ที่เรามาไม่ทัน ทุกคนเชื่อไหมว่าน้ำเนี่ย เนี่ยเขาเนี่ยมีคนเสียชีวิตในน้ำก็มีนะเนี่ยในบ่อน้ำหลังอันนี้นะคะเนี่ย ให้ทุกคนดูบ่อน้ำข้างบ้าน หนูสวัสดีแม่แม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะหนูไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครนะคะอย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าหน้าจอมันขาวกรุเลยค่ะไลฟ์สดในบรรยากาศแบบเนี้ย ทุกคนดู สิ่งที่หนู พิมพ์หัวโพสต์ ว่าน่าเสียดายคืออะไร บ้านหลังใหญ่ใหญ่นะคะสองชั้น แต่ไม่เหลือแล้วทุกคนหนูโคตรเสียดาย location นี้มากหนูมาสายไป หนูอยากให้ทุกคนเห็นว่า หนูหา location เนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงมาเนี่ย หนูหา location นะคะมันไม่ใช่ได้ทุก location มันไม่ได้ว่าเฮ้ย ทุกคนคะ ทุกคนดู นี่คือบ้านสองชั้นหลังใหญ่มาก ด้านหน้า แต่สภาพบ้านมันไม่ได้แล้วทุกคนมันไม่เหลืออะไรให้เราสำรวจแล้วอะค่ะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศ นี่เสียชีวิตนี่ในบ่อน้ำนี่ หนูจะให้ดูทุกคนดูว่าการหา location ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก แค่เราขยัน และเราต้องค้นหา ถ้าอยู่กับบ้านเฉยๆแล้ว บอกว่าหา location ไม่ได้มันมันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน แต่ location น่ะ มันมันหา มันจะเป็นแบบนี้ทุกคนมันมันไม่ได้สมบูรณ์และสวยทุก location หรือหลอนทุก location นี่เห็นไหมคะอันนี้คือที่ไม่เหลือแล้ว นี่ผุพังตามกาลเวลาค่ะ ตาลายหน่อยนะคะทุกคนคะ หลังใหญ่สองชั้นน่ะหนูมาไม่ทัน location นี้ โคตรเสียดายเลย หืม โอ่งเหมือนโอ่งดินเก่าด้วยทุกคนแตกอยู่ คนเห็นปะ นี่แต่มันไม่เหลือแล้วทุกคนหลังใหญ่มากอะค่ะ ขโมยหนูไม่แน่ใจว่าเป็นขโมยหรือหรือเกิดอะไรขึ้น หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้โอ้โหทุกคน ไปนี่เหรอ คนดู น่าเสียดายไหมคะทุกคนคิดเหมือนหนูไหม ทุกคนคะ คนเห็นไหม บ้านหลังใหญ่นะคะที่ตั้งอยู่ บริเวณกลางทุ่งนะคะไร้บ้านไร้บ้านคนเลย แล้วก็ เจ้าของบ้านนะคะ เขาเสียชีวิตไปหมดแล้ว หนูอยากให้ทุกคนรับรู้และเห็นบรรยากาศว่ากลางวันเนี่ยกับสถานที่ที่น่าเสียดายอันเนี้ยมันมันมันเป็นแบบนี้นะคะคือ มันไม่เหลืออะไรให้เราแล้วอะค่ะ คนดู เนี่ย สองชั้นใหญ่นะคะเนี่ย กลางวันเนี่ยมันคือมัน ถ้าถามถ้าถามหนูว่าการหา location เนี่ย location แบบเนี้ย หนูจะตัดทิ้งทั้งหมดนะคะเอาจริงๆอะหนูจะไม่ค่อยค่อยค่อยมาใช้ location ที่มันไม่สมบูรณ์ คนดู ใหญ่มาก แต่มันมีกลิ่นเหม็นค่ะไม่รู้เหม็นอะไรหนูดูก่อนมีอะไรตายหรือเปล่า ไม่มี นี่ทุกคนดู หน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านเป็นบ่อเป็นบึงนะคะ ท่านใดนะคะที่สนับสนุนเพจมานะคะห้าร้อยบาทนะคะอย่าลืมนะคะส่งสลิปมาให้หนูด้วยนะคะ หนูจะส่ง หลวงพ่อเที่ยงนะคะท่านใดที่สนับสนุนเพจหนูมานะคะ ส่งสลิปมาให้หนูนะคะหนูจะ ส่งนะคะเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะคะวัดม่วงชุมไว้ให้นะคะ เหรียญที่หลวงพ่อทำการปลุกเสกสรีระสังขารหลวงพ่อยังอยู่ที่วัดนะคะไปเที่ยวได้นะคะ วัดม่วงชุนนะคะกาญจนบุรีนะคะหลวงพ่อเที่ยงนะคะ เหรียญรุ่นนะคะรุ่นเหรียญชื่อเหรียญผู้ชนะนะคะ นี่นะ แนบสลิปส่งมาได้นะคะพร้อมชื่อที่อยู่เบอร์โทรมานะคะที่หนูส่งเหรียญไปให้นะคะถือว่า เป็นการตอบแทนนะคะหนูก็ไม่มีอะไรจะให้นะคะตอบแทนทุกคนในการสนับสนุนเพจหนูนะคะ ทุกคน นี่ ทุกคนเชื่อไหมคะบ้านนี้นะหนูจะบอกว่า เขาโดนนะคะเขาโดน ตอนะคะตอจุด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  ตอยกครัวเลยนะคะเพราะว่าเขาอยู่กลางทุ่งเนี่ยสมัยก่อนในอดีตนะคะเขาบอกว่ามันมีคนเข้ามาจี้มาปล้นแล้วก็ทำการ สอ โอ้โหหนูพิมพ์หนูพูดพูดลำบากจังไอ้พวกคำพวกเนี้ยเพราะว่า YouTube นะคะเพจ Facebook มันตรวจจับถ้อยคำนะคะ เขาเรียกว่าลั่นนะคะตึงตึงตึง ยกบ้านเลยค่ะ แต่แต่เป็นข่าวนานแล้วนะคะกับโลเคชั่นนี้ เขาบอกว่าตอนที่ลั่นไกล น่าจะเป็นส่วนของห้องนอนหนูไม่แน่ใจห้องนอนอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่จะเป็นโซนนี้หรือเปล่านี่ห้องใหญ่นี่หรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะหมดเลย ยกครัวเลยนะคะ หืม หนูได้ยินเสียงอะไรวะ อุ้ยทุกคนห้องน้ำแม่งโคตรใหญ่เลยทุกคนคะ ทุกคนคะห้องน้ำโคตรใหญ่เลย แต่กลิ่นเหม็นมากเลยอะ ฮะ สมัยก่อนนะคะสมัยก่อนอ่ะอ่า โจรนะคะผู้ร้ายมันเยอะมันชุกชุมและยิ่งบ้านที่ไม่ติดบ้านคนนะคะอยู่ตามกลางป่ากลางทุ่งเนี่ยมันจะมีพวกโจรผู้ร้ายเนี่ยนะคะเข้ามาฉกชิงวิ่งราวหรือมาปล้นนะคะ และด้วยสาเหตุอื่นด้วยเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นห้องนี้นะคะที่เขาเนี่ยห้องห้องใหญ่นี่นะที่หนูดูตามรูปข่าวนะคะเนี่ยน่าจะเป็นห้องนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นะคะน่าจะเป็นห้องนี้เลยที่ ที่ที่พื้นไม่มีแล้วอะที่เขาสังหาร หมู่เนี่ยตรงนี้เลยนะคะ ข่าวนานแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอ้ย หนูได้ เสียงมันเงียบมากเลยทุกคน เร็ว ทุกคนวันนี้อย่าลืมนะคะแล้วโอ้ยล่าพิสูจน์ถอกโอ้ย ล่าพิสูจน์ survey นะทุกคนคะอย่าลืมนะค่ำๆนะคะนี่ ทุกคนคะ กระถาง โอ้เขามีกระถางด้วยอ่ะ โอ้ อันนี้หัวอะไรคะเนี่ย อืม อืม แต่หนูได้กลิ่นเหม็นเน่าอ่ะทุกคนคะ เนี่ยนะคะ location แบบนี้หนูบอกตรงๆ location แบบนี้สำหรับล่าพิสูจน์ survey หนูหนูจะตัดออกหนูถือว่า location ไม่สมบูรณ์นะคะ หนูจะไม่ได้ใช้แต่หนูก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเห็นและรู้ว่าที่เนี่ยมันน่ากลัวนะคะ ทุกคนเชื่อไหมถ้าบนชั้นบนยังอยู่นะคะหนูบอกตรงที่เนี่ยน่ากลัว ชาวบ้านที่เขาทำนานะ เขาบอกเขาเจอนะคะครอบครัวเนี้ย ยังอยู่ที่นี่ เสียงกรีดร้องเชื่อไหมทุกคนคะ ทุกคืนวันพระอะ ทุกคืนวันพระ คนที่มาทำนานี่นี่หาปลาอยู่ข้างๆอะทุกคนเชื่อไหมว่า หนูเจอคุณลุงคนนึงเขามาทำนาเขาบอกว่าทุกวันพระนะเขาไม่มาเลยอะ เขาจะได้ได้ยินเสียงนะคะกรีดร้องเนี่ย เสียงผู้หญิงกรีดร้องจากในบ้านหลังเนี้ย ลอยออกไปที่นาเขายืนอยู่ตรงนู้นนะคะ เขาบอกเขาเล่าแล้วขนลุกเลยอ่ะเขาไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ คุณลุงเขาทำนาเขาเล่าให้หนูฟังนะ เนี่ย เขาทำนาตรงนี้ทุกคนเนี่ย เห็นไหมคะทุกคนจะเห็นทุ่งนา เห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยบริเวณนี้เป็นนา เขาบอกว่าเขายืนอยู่นะคะ กูจะให้ดู เนี่ยเขาทำนาเนี่ยเขายืนอยู่กับทุกคนจะเห็นกระท่อมมีกระท่อม นี่หนูให้ดูกระท่อมโอ้ย เนี่ยทุกคนเห็นกระท่อมไหมคะกระท่อมไกลๆเนี่ยนี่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  นี่หนูให้ดู นี่นี่ทุกคน เนี่ยเขาบอกว่าเขานะคะยืนอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ ทุกคืนวันพระนะเขาเคยเนี่ยนั่งเนี่ยมายืนมาดูน้ำนากลางคืนที่กระท่อมหลังตรงนั้นนะคะเขาได้ยินเสียงผู้หญิง กรีดร้อง ลอยตามลมอะค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่มาทุกคืนวันพระนี่เขาไม่กล้ามาเลยนะคะ กับ location ตรงนี้นะ ที่ลุงเขาเล่านะคะ คุณลุงแกบอกหนูนะ เนี่ยโคตรน่าเสียดายเลยทุกคนคะ เดี๋ยวหนูจะเดินไปหนูจะเดินทางไป location หลักนะคะทุกคนคะ เดี๋ยวถ้าหนูเจอ location ไหนที่มันพอสำรวจได้หนูก็จะสำรวจให้ดูนะคะ เฮ้ยกระโถนยังอยู่เลยทุกคนนี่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  อันนี้เป็นเพจสำรวจนะคะ real location นะคะหนูทำเป็นเพจสำรวจ location นะทุกคนคะ ทุกคนกระถางยังอยู่เลยนี่ยังมีกระถางมีอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยหมวกกันน็อกโธ่ โอ้ย โอ้ย ตกใจเลย หมวกกันน็อกไม่แน่ใจว่าของเจ้าของบ้านหรือเปล่านะคะ แต่มาแอบซุ่มอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีเสียง ทุกคนมีเสียงเดินในบ้าน เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเสียงมันใครเดินอยู่ในบ้านไหมคะเสียงเหยียบใบไม้ขอบบ้านอะ โอ้หนูเป็นหวัดด้วย เนี่ยทุกคนคะ หนูได้ยินเขาเดินเนี่ยข้างๆเนี่ยเหมือนการเหยียบ ใบไม้เสียง หรือมันอาจจะเป็นตุ๊กแกหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่ใช่เสียงเดินจริงๆเสียงเดินจริงๆย้อนกลับไปฟังดีๆนะคะจะมีเสียงเหมือนเดินเหยียบเข้าไปในบ้านอะ เอ้ามีเลขอีกแล้วเหรอนี่ ทุกคน เอาทุกคน เอ้าเผื่อเผื่อบ้านนี้เขาจะให้โชคทุกคนค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ capture ทุกคนเลขอะไรหนูมองไม่ออกอะค่ะทุกคนดูเอานะคะเผื่อ เขาจะให้เลขนะคะ หนูก็ลองหนูเจอเลขตอนเนี้ยหนูหนูไม่กล้าที่จะขูดหรือจะคูดหนูอาศัยเลขที่เห็นตาม location เนี่ยแหละค่ะ เปิดท่านใดถูกหวยได้เบอร์นะ โอ้ยน้ำมูกโอ้ยไหล ไปค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวหนูพาไป location วันนี้นะคะทุกคนคะทุกคนมีมะขามด้วย อย่างน้อยหนูยังได้มะขาม อย่าติดตามนะคะว่าค่ำนี้นะคะมืดนี้ค่ำนี้เฮ้ย เสียงอีกแล้ว ค่ำนี้มืดนี้หนูจะไป location ไหนจะพาทุกคนไปหลอนไปเลียวไปเสียวและเราจะปวดเยี่ยวไปด้วยกัน location ไหน ทุกคนติดตามได้ที่เพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะ ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะทุกคนคะค่ำนี้นะคะ อาบน้ำแต่งตัวให้พร้อมนะคะทำภารกิจให้เรียบร้อย แล้วเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ไป คน เอามะขามก่อนไหมอะ ทุกคนเราเราไม่บาปใช่ไหมคะเราเด็ดมะขามที่บ้านร้างเขาเนี่ย เราเราไม่ผิดใช่ไหมคะ อ่า ทุก ทุกดวงวิญญาณนะคะที่เป็นเจ้าของสถานที่นี้ ที่สิงสถิตอยู่ที่ location นี้นะคะหนูขออนุญาตหนูขอมะขามนะคะถือว่าทำบุญกับหนูนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงรับบุญนะคะเดี๋ยวทุกครั้งหนูจะทำบุญไปให้นะคะแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ทุกเหล่าดวงวิญญาณเลยนะคะถือว่า เห็นกับอ่า คนตาดำๆตัวใหญ่ๆคนอย่างหนูแล้วกันนะคะ สงสารหนูถือว่าทำบุญทำทานมะขามสองฝักนะคะ แล้วก็ขอให้ด้วยลูกเหล่าดวงวิญญาณนะคะ จงเฮงๆรวยๆนะคะ หนูไม่รู้จะอวยอะไรเลยอะ เขาเขาก็บอกเออเอาไปเลยหนูเอาไปเลยกินเยอะๆเลยเด็ดเยอะๆเลยขอบคุณมากนะคะเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนได้ยินปะ ทุกคนได้ยินไหม หนูได้ยินเหมือนเขารับรู้เลยอะ รับรู้หรือเปล่าคะหนูหนูขอแล้วนะหนูไม่ได้ขโมยหนูขอ อันนี้หนูขอนะ ทุกคนได้ยินปะ เหมือนเขาเหมือนเขาเสียงกึกแก๊กกึกแก๊กเหมือนรับรู้ยังไงก็ไม่รู้อะ เขาบอกให้แล้วค่ะ ได้ยินหรือเปล่าคะ ถ้าได้ยินทำให้หนูรู้หน่อยได้ไหมคะว่าว่าอนุญาตให้มะขามหนูแล้วหนูไม่ได้ขโมยนะคะหนูแค่ขโมยค่ะ ฮะ มีเสียงอะมีใครได้ยินบ้างอะคะ เฮ้ย ทุกคนถ้าทุกคนได้ยินเสียงเขาบอกว่าเขาอนุญาตแล้ว เขาทำเสียงกึ้งตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยให้หนูรู้อะ หนูหนูไม่ผิดเนาะ ใช่ อนุญาตแล้วใช่ไหมคะ เฮ้ย เสียงปลา โอ้ย ไปไปทุกคน ไปเดี๋ยวเราไป location หลักกันนะคะที่หนูถึงมืด หนูไม่แน่ใจจะแวะลงไหนอีก ไปทุกคนคะเขาอนุญาตแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะค่ำนี้นะคะเจอกันนะคะ ที่ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะไปหนูเดินทางไป location หลักที่จะไลฟ์คืนนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็หนูจะตัดออกนะคะหนูถือว่ามันไม่สมบูรณ์สำหรับการทำงานต่อให้ประวัติน่ากลัวแค่ไหนแต่ว่าความสมบูรณ์ของ location มันมันไม่ได้ ก็กราบขอบคุณทุกคนค่ะเดี๋ยวเดินทางนะคะขอตัวเดินทางก่อนนะคะเจอกันค่ำนี้มืดๆหน่อยนะคะล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะอุ้ยมะขามมะขามหล่นจะได้ ฮะ หนูได้ยินเสียงตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะ ไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะ